สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น iPhone X นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็มีบางจังหวะเปิดขึ้นมา ขึ้นโลโก้ Apple นะครับ แล้วก็บูตวนอยู่แค่นั้นหรือบางจังหวะก็ไม่ติดเลยตัดไปตัดดับไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับอาการเสียเนี่ยอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับ อยู่ตรงระบบชุดชาร์จตรงซ็อกเก็ตแบตนะครับ มันจะมีตัว ฝั่งที่เป็นพวก ตัว C ตัวไดโอดอะไรเงี้ยครับลายไฟตัวนั้นนะช็อตอยู่นะครับ ก็คือตัวเนี้ยยังไม่ถึงต้องขั้น ผ่าบอร์ดนะครับ ตัวตัวนี้เป็นบอร์ดสองชั้นนะครับ ก็ยังเสียอยู่ที่จุดตรงซ็อกเก็ตแบตนะครับ ตัวนี้ก็จบงานนะครับผม ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้ จบงานสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง iPhone นะครับ เปิดไม่ติดสามารถส่งทาง Smile IT Service ตรวจเช็คหรือซ่อมแก้ไขให้ได้นะครับผม ก็ตัวนี้ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับเครื่องนี้ไม่ได้เสียหายอะไรหนักมากนะครับที่จะต้องผ่าบอร์ดนะครับ บอร์ดสองชั้นตัวนี้ ก็จบงานแต่ตัวนี้สุขภาพแบตก็ยังโอเคอยู่นะครับ สุขภาพแบตตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ Face ไอ ดี ก็ใช้ได้นะครับไม่ติดล็อกอะไรนะครับ ก็โดยรวมฟังก์ชันเครื่องก็ใช้งานได้หมดนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอจบจบคลิปไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการส่งเครื่องซ่อมนะครับ สามารถเข้าทางเว็บไซต์แล้วก็แอดไลน์สอบถามอะไรเพิ่มเติมบนหน้าบนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาการซ่อมนะครับ จองคิวล่วงหน้านะครับ หรือสอบถาม สาขาที่ใกล้บ้านนะครับผมก็สอบถามในไลน์ได้เลยตอนนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ